เข้าครับอย่าเข้า
ไปขวาไหม ไปขวาเลยขวาเลย
อยากฝากไปทั้งคณะรัฐมนตรีว่า มีแนวโน้มที่ซอยผมได้ว่าอยากเอาน้ำขึ้นสู่คลองให้สู่แปลงผักทั่วมันสะดวกสบายไปกว่านี้หรือทั้งอิสราเอลเนี่ย ที่มันทันสมัยเนี่ยมันที่พอเป็นไปได้บ่ครับเรื่องเราหมูนี่อันนี้ผมนำเสนอไปขอข่าวขอสังเกต นำไปพิจารณาครับอันนี้กลุ่มได้ครับ ในชุมชนครับเป็นแปลงเกษตรที่ทั้งหมดเลยครับ ครับ อันก็อีกอย่างหนึ่งท่านก็คุณหมอนุ่มท่านก็เคยเป็นหมอพยาบาลอยู่โรค สุขภาพร่างกายภายในชุมชนเนี่ยอยู่ตลอดครับอันนี้คือการขับเคลื่อนภายในตามชุมชนครับ อันนี้ก็ผมขอนำเสนอ
ตำบลเนี้ยไม่ใช้สารเคมีเลย
ก็อย่างที่บอกที่เคยบอกว่าสารเคมีทำให้เป็นพิษ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับเป็นพิษแล้วผมก็ได้รับ
ตอนนี้ร่างกาย
ร่างกายปกติแล้วครับหลังจากอันเฮ็ดเกษตร ผสม
เขาจะเปิดที่นักเรียนของ
ที่ผมได้อยู่ปัจจุบันนี้คืออยู่ในบ้านครับอันนี้ ก็เฮ็ดอันนี้ก็นำไปใช้ได้แล้วครับอันนี้มันเป็นสารเร่งครับ
หมวกนี่เหรอ พี่โซเขาบอกว่าหมวกบาส แม็กกดใหญ่เลยนะ
ภาพ
มาทำไมอ่ะ เลขาครมน่ะเลขาน่ะมาได้แล้วนั่นน่ะ
เอาสู่พี่น้องเพื่อนตายนี่แหละ
ตัดไหมหรือไง